สวัสดีนะครับผมแขกมีเกียรติเขียกผู้มีแขกทุกคนเลยอยู่ในรายการวงกชนอยวิลเลอร์ Channel นะครับในวันนี้นะครับผมอยู่ในรายการลบฮานะครับหรือว่าบล็อกฮานั่นเองก็คือรายการนี้นะครับผมผมจะมาดูว่าแชทในแฟนเพจนะครับผมมีเด็กมาขอ Robux เยอะแค่ไหนแล้วไหนน่าสนใจผมจะแจก Robux นะครับผมจะเลือกช็อตนั้นไปทำเป็นคลิป short ในช่องของเรานั่นเอง ใครยังไม่ได้ดู short ในช่องนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับผมในคลิปวิดีโอ short นะครับส่วนในคลิปนี้มาเราจะต้องรบฮะกี่คนก่อนอื่นนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นไง โอเคกดยังครับ ไปมารู้ชอบคิดถึง Robux คิดถึงมารู้นะครับ บอกมาจาก winrocker ด้วยนะพี่ครับผมขอสองร้อย Robux ได้ไหมเดี๋ยวจะทอดไข่เจียวให้ดูอืม easy easy เกิน ลบฮะอะไรครับเนี่ย ผมจะทำเสียงหมู มึงดูไอเด็กคนนี้มันเป็นคนทำมาดูฟันกระต่ายมันดิแม่ง
สวัสดีพี่ มันเจอดีนี่
ดูดิสิ่งที่คุณจะต้องเจอแต่ละวันกูลบเลยพี่ครับ
ผมมีอะไรจะบอกคือ ถ้าพี่ผมจะเต้นแบบ ผมจะเต้น bye bye ให้พี่ดูแบบเดดพูลภาคสองอ่ะ ผมจะเต้นให้พี่ดูเลย แต่ว่าไม่ค่อยเหมือนนะ
เฮ้ย
โอเคไหม เดี๋ยวผมส่งคลิปไปให้ ดูนะ ถ้างั้นไม่พี่ไม่ได้เห็นผมเต้นเพลงเดดพูลแน่
ไหนดูดิ คือแบบจริงๆมันก็แบบเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจนะฟิลแต่มันดันมาเจออันนี้อ่ะ
พี่คะพี่คะเลื่อนรถให้หน่อยค่ะ
ฮะ นี่ดิน่าแจกหน่อย เอฟ ซี นะครับ พี่ครับผมขอ Robux แปดร้อย Robux เพื่อแลกกับผมกดไลค์ช่องพี่หนึ่งร้อยห้าสิบคลิปในคลิป short ได้ไหมครับอาแถมให้อีกสิบคลิปเป็นหนึ่งร้อยหกสิบคลิปไหนดูดิหุย footage หกนาทีเลยอ่ะเจ็ดนาที หนึ่ง สอง ฮะนี่ไอ้ มึงมั่วอะไร เมื่อกี้ไม่ใช่คลิปกูละ
แต่กดสุ่ม
เออ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ไม่กดเว้ยเมื่อกี้ไม่กดเมื่อกี้มันรู้จักรู้ ดูดิ น้องเขาไล่กดเลยอ่ะ อุ้ย ดูดิ footage เจ็ดนาทีอ่ะ
ไม่ทำอะไรเลยนอกจากเลื่อนหน้าจอจิ้มกดไลค์เลื่อนหน้าจอจิ้มกดไลค์เจ็ดนาที
อุ้ยให้ปะอย่างงี้ ให้เหรอโคตรเยอะมาในฐานะที่ editor ของผมนะครับสุดหล่อนั่งยิ้มอยู่ตรงนู้นให้นะครับน้องคนนี้เดี๋ยวเราจะไปทำคลิป short น้องคนนี้กันครับผมคอนเทนต์ว้าวแล้วกัน อ่าผมเฮ้ยผมจะแท็กแท็กว้าว <laughs> พี่ครับผมขอ Robux หน่อยครับผมวิ่งรอบหมู่รอบหมู่บ้านมาครับผมเกือบโดนหมากัดไปวิ่งกับเพื่อนเพื่อนหนึ่งร้อย Robux ครับ
เพื่อนลูกบ้านเพื่อนลูกบ้าน เพื่อนลูกบ้าน เราต้องการ Robux เราต้องการ Robux Robux คือชีวิต
โอ้โห
Robux คือชีวิต
โอ้โห
พี่ไอ้สุดหล่อครับผมขอ Robux เลยนะครับ ช่วยด้วย
ฮะ มีการช่วยด้วยเกิดขึ้นเหรอวะ
คนไหนจะโดนหมากัดไม่โดนหมาเนี่ย
<laughs> นี่เราต้องคุยกับพี่ก่อนนะเดี๋ยววิ่งเหนื่อยฟรีครับโถนี่ต้องเราจริงๆเราผมต้องเราต้องคุยกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปวิ่งโอ้ fan art นั่งทำเกือบสองชั่วโมงขอบคุณครับขอแลกกับ Robux อันนี้ผมไม่ได้ทำแบบแลก Robux นะครับแต่เดี๋ยวผมจะเขียนตอบไปแบบสุดโหดเลยนี่เป็นไงผมตอบแบบรวดเร็วเลยขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวจะเอาออกคลิปให้นะครับแปดร้อย Robux ครับอุ้ยโนลบฮะเลยไม่ไม่ลบแบบบล็อกฮะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับอะไรวะเนี่ย ผมจะส่งคลิปที่เป็นงานครูให้พี่ดูนะนุ้ยงานกูก็ส่วนของงานครูสิครับส่งให้พี่ทำไมผมขอแปดร้อยโรได้ไหมครับเดี๋ยวจะผมจะเต้นโชว์เลยนะคะ นะคะด้วยนะไม่มีแม่เอกด้วย ได้ไหมครับ เมื่อกี้ติดต่อซื้อ Robux นะครับ add ไลน์ WKC นะครับ ในเฟซไม่ได้ขายนะครับพี่ครับผมขอหกร้อย buck ได้ไหมเดี๋ยวผมวาดรูปไปดูโอ้โหรูปน่ารักเชียวเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นคลิปให้นะครับแต่ว่าเออจะไม่ได้ผมไม่ได้รับแลกวาด Robux นะครับวาดแบบ fan art วาดแลก Robux นะครับ no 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 เด้อ ไหนซิอันนี้โอ้โหพิมพ์อะไรมาเต็มเลยไม่งั้นไม่ถ้าพี่ไม่ตอบผมจะเลิกติดตามพี่เอาขู่กูอย่างนี้กูก็บล็อกเลยไม่ดูแล้วไอ้น้อง sit up หนึ่งร้อยหูยคน sit up มันเยอะแล้วน้องเว้ย fan art เลยขอบคุณครับ thank you ครับผมสวยมากๆสวยมากๆเดี๋ยวออกคลิปให้นะครับ พี่ผมขอ Robux นะครับขอแปดร้อยโลผมจะปะแป้งทั้งตัวแบบขาวมากฟิลดูหน้ามันดิโคซิมสันอ่ะโอ้ยสุดยอดชื่อในเกมขาวไม่พอบอกนะพี่เยเดอร์ แม่งพอเห็นกูไม่ตอบแม่งพิมพ์มาเก ผมจะกระโดดตบโอ้โหโดดตบเยอะแล้วอ่ะอยากได้อะไรที่แบบใหม่ๆน่าสนใจ unique เนี่ยจริงๆเพื่อนๆที่ใครที่ดูอยู่นะครับคุณมีความสามารถพิเศษอะไรนะครับคุณส่งมาในเพจผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมานั่งอ่านอย่างนี้แหละถ้าผมไม่ตอบแสดงว่ายังไม่ใช่เนาะอันนี้อะไรเนี่ยถ้าไม่ถึงเอาสามร้อยนะพี่อะไรเนี่ย อ๋อวิดพื้นเฉยเลย no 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 คุณลองไปดูใน short ก่อนที่จะมาเสนอผมก็ได้เพราะว่าในนั้นแบบมีทั้งควงกระบองเลยด้วยควงกระบองกระโดดน้ำคลองอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแบบสร้างสรรค์พี่อยู่ไหมโอ้ย ผมจะไปนอนแผ่นร้องแอบนถนนเลยครับเอาเด้ถ้าส่งคลิปมาเลยเนี่ย ได้ไปแล้วโธ่ผมจะบริจาครหัส Roblox สองรหัสเพื่อสองร้อย Robux อ้าวแล้วผมจะส่ง Robux ให้ ให้ใครขอเข้ากลุ่มพี่ได้ไหมครับวิธีเข้ากลุ่มง่ายมากเลยนะครับเพื่อนๆครับใครที่ยังไม่เคยเข้ากลุ่มผมนะครับนี่เลยเข้ามาที่หน้าเกม Roblox นะครับแล้วก็พิมพ์ตรงช่องค้นหานะครับว่า WKC นะครับผมแล้วก็ search เป็นกลุ่มนะครับอันนี้เลยคุณก็จะเจอกับช่องของผมนะครับผมนี่เลย WinRockeR Family WKC คนอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คนนะครับถ้ายังไม่ได้เข้ากลุ่มนี้เนี่ยผมแจก Robux ให้ไม่ได้นะครับคุณจำเป็นที่จะต้องเข้ากลุ่มนี้แล้วก็ในส่วนของ store นะครับเสื้อของผมขายเพียงแค่สอง Robux เท่านั้นนะครับเริ่มต้นสอง Robux นะครับใครอยากซื้อก็ไปอุดหนุนได้เลยนะครับผม อะไรครับเนี่ย โอ้ยทำ skin Minecraft ให้ผมเลย
ลองเอาไปใส่
โอ้ยแต่ skin ผมเท่อยู่แล้วนะผมจะบอกให้สวยดีขอบคุณครับพี่ครับผมขอ หนึ่งพัน Robux ได้ไหมบล็อกฮะขอไก่ตัวหนึ่งได้ไหมครับไก่ตันตัวหนึ่งได้ไหมครับขอแลกครับผมมีผลช็อปถาวรโอ้ยพี่ไม่ได้เล่นน้องตัวจริงไหมคะโอ้ยจริงดินี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเพจของผมตัวจริงเนี่ยคืออะไรนะครับโอ้อันนี้เฟซส่วนตัวนะครับมาติดตามกันได้นะครับนี่เลยเนี่ยเพจจริงๆเนี่ยอันนี้เลยนะครับ WinRockeR Family เออไม่ใช่ WinRockeR Channel นะครับ WKC อันนี้เลยนะครับเพจผมนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับเก็บมะขามสิบลูกดีกว่านะครับแลกกับ Robux
โอเคนะครับ ผมมาเก็บหน้าขามาครับ เพื่อ ข้างบนอ่ะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมเก็บได้
เฮ้ย
นี่
เอาไปเก็บมาให้ดูเลยนี่หว่าไม่ได้เก็บให้ดูโถอดเลย อะไรเนี่ยเวียนหัวเงอ สมหวังโอ้ยบันจิงหรีดยังไงตัวตรงขนาดนี้น้องต้องก้มโอ้ยอะไรเนี่ย ชอบน้ำแบบขวดหรือชอบแบบกวดไปให้เย็นลูกถ้าพี่ให้ผมแปดร้อย Robux ผมจะยอมทำความสะอาดห้องนอนและห้องเก็บของเล่นครับโอ้โห เย็ด เก็บไว้เก็บไว้โอเคโอเคเก็บไว้เก็บว้าไว้แม่งคลิปหน้าปวดหัวชิบหายอะไรเนี่ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มคนนี้จะทำอะไรวะ
Robux นะครับ
เฮ้ย มึงลาดหมามึงไม่ลาดตัวมึงเองวะมึงนี่อี อ๋ออาบน้ำหมาโอ้โหกูโล่งอกขึ้นเลยโอ้ยกูใจหายแวบเลยต่อยโทรศัพท์สองทีโอ้ยครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองโอ้โหแม่งพิมพ์มาด้วยนะแม่งไปส่งคลิปมาด้วยเดี๋ยวผมจะไปดูแชทล่าสุดกันบ้างนะครับเพราะว่าผมเพิ่งโพสต์ไปมาแล้ววิดีโอกูยกดัมเบลแปดสามสิบครั้งเพื่อแลกกับ Robux ง่ายไปน้องมันต้องเจ๋งๆนี่แปลกๆเก็บตังค์ซื้อเสื้ออยู่เลยครับซื้อในไลน์นะในเฟซในเฟซผมไม่เห็นแชทนะครับแชทมันเยอะมากอะไรนี้ขอห้าสิบได้ไหมคะขอโทษค่ะพิมพ์ผิดขอห้าสิบ Robux ได้ไหมคะจะลงไปอยู่ใต้เตียงเพื่อแลกกับห้าสิบ Robux ลงไปอยู่ใต้เตียงลงไปอยู่ทำอะไร
หนูจะลงไปอยู่ใต้เตียงเพื่อแลกกับห้าสิบ Robux นี่คือใต้เตียงที่เราจะอยู่ มืดทำไม
อุ้ยมีคนอยู่ข้างไหนผีเฮ้ยผมคิดอะไรออกว่ะแชทผมจะได้พาดหัวแบบนี้เว้ยน้องคนนี้ยอมลงไปใช้ชีวิตใต้เตียงกับผีเพื่อห้าสิบ Robux เรื่องเราจะเป็นเอออย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ผมจะผมจะซื้อ choice นี้ผมผมชอบ topic นี้ดิแต่ผมไม่ได้ซื้อเพราะว่าคอนเทนต์น้องแบบตั้งเข้าไปใต้เตียงนะว่าใครทำเข้ามาใต้เตียงอีก no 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 นะ
หนูขอพอแค่นี้นะพี่หัวเลอะเดี๋ยวแม่ด่าพอดีวันนี้เพิ่งสระผม
เพิ่งสระผม แล้วเข้าไปใต้เตียงแล้วอยากใจขึ้นเลย โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมซื้อเดี๋ยวผมจะเอา topic นี้ไปเล่นยังไงรอดูคลิปสั้นกันด้วยนะครับแชทขอหนึ่งพัน Robux ได้ไหมครับโอ้ย บล็อกอุ้ยทอดไข่โชว์
วันนี้นะคะเราจะมาทำไข่ดาว
I love you.
ลูก้า เดี๋ยวขอ
ถ้ามีคนทำแบบไข่เจียวเอามาให้กูกินจริงๆเพื่อ Robux นั้นน่าสนใจทำข้าวมันซ้ำไงเออใครทำสเต็กมาให้กูกินนะกูจัดไปเลย อ๋อ ผมจะไปล่าท้าผีโรงเรียนอันนี้ของจริงกับเพื่อนฝรั่งไอ้แม่งล่าท้าผีกลางวันเลยงั้นเนอะ
สวัสดีครับ ล่าท้าผีครับ ครับ ล่าท้าผี
รถก็มีไหนผีของมึง
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
มันไม่มีผีหรอกเว้ยโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบใครถูกใจกับคลิปลบฮะนะครับยังไงก็เสนอความสามารถพิเศษมาได้นะครับผมที่แฟนเพจ Winrocker เลยนะครับผมยังไงก็ทักกันเข้ามาแล้วกันนะครับผมไม่ต้องทักมาแบบเสนออะไรเหมือนเดิมแล้วนะครับผมจะดูอันไหนที่แบบมีไอเดียเจ๋งๆนะครับ unique ไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็พาดหัวมันๆได้นะครับผมสามข้อนี้เดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนรักทุกคนมากๆใครมีคอนเทนต์อะไรอยากให้ทำนะครับคอมเมนต์มาบอกกันด้วยเด้อวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับรักทุกคนมากๆเจอกันงานเกมนะมึงอย่าลืมทักกันด้วยนะครับผมอยากให้คนทักถ้าปีนี้ไม่มีใครทักกูไปแล้วเจอกันไป พี่ครับอยากได้ Robux เท่าไหร่ก็ได้ครับผมจะดึกกระโดดถีบกีตาร์โชว์ครับโอ้โห ผมเข้ากลุ่มแล้วครับขอเจ็ดสิบเก้า Robux
นี่นะครับพี่ขอเจ็ดสิบเก้า Robux หน่อยนะครับ
อ๋อดีดโชว์ไม่ใช่ถีบโชว์น่ารักมากครับ